ขึ้นไปชมมึงได้บ่เนี่ย โอ้ย มึงฝีมือกันหักบ่
ไป ไป ล้างเลยล้างเลย
สดปั้นปูนสดสดสดแท้ๆล่ะเตี้ย
กีบปูน
มันคือแห้งแต่ละปูนนะ
แห้งแล้ว
ไม่แห้ง
เก็บของไปเลย โอ้ยน่า
โอ้ย เหยียบ ผิดไม้หลุดลงหลุดลงนี่ โอ้ ตัวนี้ พญานาคอยู่ใกล้หนองน้ำตัวนี้ ไปอัน เดี๋ยวสิได้ไปอีกอยู่อัน เอียงอ่ะ
ยาวเป็น108 เมตรความยาว
ปาด
เอาตัวล่าง
งามงามเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพุ่นน่ะ ของแท้ไหม ของแท้เลย โอ้ย ขึ้นนั่งลาน ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละ อึ๊บ โอ้ย นี่อะฝีมือนี่ปั้นแผงติเนี่ย ฝีมือแท้ๆเลย ทีมช่างผู้ชำนาญงาน พญานาคยาว 30 เมตรนะครับ เบิ่งความคืบหน้า โอ้ ความคืบหน้าได้ประมาณ 50% แล้ว คืออย่างที่พระอาจารย์เพิ่นว่านั่นล่ะ นั่นนี่ เพิ่นก็เฮ็ดงานไวเติบอยู่ เฮ็ดซุมื้อครับ ปั้นพญานาค เดือนเมษาครับ คาดว่าเพิ่นสิได้บวงสรวง คือสิเรียบร้อยทันอยู่ดอก แล้วแท้ตัวนะ จ้างหมอลำบ่เนี่ย จ้างหมอลำมาให้เบิ่งแหน่เด้อ สิได้มาถ่ายคลิป
หมอลำจ้างเลยล่ะ
จ้างหนังก็ได้ หนังอยู่ไสหนัง
มีลำบวงสรวงพร้อมเด้
ปาด แดดไหม ถ่ายมุมใดค่อยสิเห็น สอง
ตัวนั้นก็สิได้เอาไม้เบิด ปิดเบิ่งลายมันเด้ ก็คือเขาก็เอาไม้ตัว
ใกล้ละ เหลือติดเกล็ดด้วยนี่ไหม ติดเกล็ด
กิโล
อันนี้ติดเกล็ด สิแล้ว
มาสิ้นเดือนว่าซั่น
เกล็ดมาสิ้นเดือน
ปั้น ปั้นเอา
ปั้นเอาแต่ว่า โอ้
ปั้นแท้บัดนี้เฮ็ดมา ปั้นใส่
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
เอียงเลยบัดนี้ มือปั้นคักๆเลยบัดนี้